คดีเด็กอายุ สิบสี่ ก่อเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายเป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้ ล่าสุดส่อแววว่าจะได้รับการปล่อยตัวครับ นายประยุทธ เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวถึงกรณีการตีกลับสำนวนเด็ก สิบสี่ ที่ก่อเหตุกราดยิงในห้างพารากอนคืนสำนวนให้พนักงานสอบสวนและให้พนักงานสอบสวนงดสอบสวนไว้ก่อน ขณะที่นางสจีมาศบัวรอดอัยการพิเศษฝ่ายคดีเยาวชนและครอบครัว สาม ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้นะครับได้ตรวจสำนวนและพบว่าผู้ต้องหาเป็นคนไข้สถาบันกัลยาราชนครินทร์มาตลอดโดยมีใบรับรองการรักษายืนยันว่าผู้ต้องหาไม่สามารถต่อสู้คดีได้ จากนี้ตำรวจต้องรอการบำบัดจนกว่าจะอยู่ในภาวะปกติจึงต่อสู้คดีได้ภายในอายุความ ยี่สิบ ปีจากนั้นจึงส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาอีกครั้ง เบื้องต้นช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับใกล้จะถึงเนี่ยแล้วฮะทางแพทย์เนี่ยจะประเมินผู้ต้องหาอีกครั้งและจะแจ้งผู้ปกครองขอตัวไปบำบัดต่อแต่การควบคุมตัวตามกฎหมายจะครบกำหนดระยะผัดฟ้องครั้งสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เรื่องการแจ้งผลการรักษาให้พนักงานสอบสวนจะแจ้งให้ทุกๆหนึ่งร้อยแปดสิบวันหากยังไม่หายก็จะขยายอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ต้องหาจะหายและต่อสู้คดีได้ครับ